อือหือไม่เช็ดปาก โอ้โหเหอะกระเซาะกระเซิงไปหมดแล้ว ยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่เลยค่ะ ยังไออยู่เลย
นะ
น้ำมูกยังไหลอยู่เลย กินน้ำเยอะๆค่ะ อืม ช้าๆ เข้าจมูก ช้าๆ อ่า ช้า หก ช้าๆ <laughs> ใน ไม่เล่นอย่างนี้ เช็ดปากหน่อย เช็ดปากหน่อย อ่า ตกไปที่คางแล้ว อืม ไอ้ด้าใส่เสื้อสวยเปล่า ไม่สวยเหรอ สวย ขอดูจุกแร้หน่อย เอาหก หยิบขึ้นมาเห็นไหมหกแล้วเห็นไหม เอ้ยอย่าดื้ออย่าดื้อ หก หยิบขึ้นมาหก ยกขึ้นมาไอ้ด้า ยกขึ้นมา เดี๋ยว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 เหอะเดี๋ยวเหอะ ลองดีเหรอ ฮะ ลองดีเหรอ บอกไม่ให้เล่นไง ของกินไม่ใช่ของเล่นไงคะ รู้ไหมของกินนะ จะไปนอนละ จะไปนอนแล้วเอานับเป็นทำไม แล้วหยิบนับเป็นทำไม เจ้าเล่ห์เหรอ จะไปนอนแล้วขอนับเป็นหน่อย ไม่ให้ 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 อาจจะไปนอนก็หวัดดีค่ะก่อน กี่โมงเนี่ย สิบโมงครึ่ง นอนหลายรอบแล้วตอนเช้าเนี่ย เจ้าเล่ห์ จะไปนอนในที่นอน จะไปเอาจุกกระจุก ไหน หันมาดีๆ เดี๋ยวตก น้องเอด้าพูดกระเซาะกระเซิง ผักเปียแล้วแกะเปียหัวฟูเลยได้ ไปมัดผมใหม่ปะ ไปแกะผมก่อนปะ ไปมัดผมใหม่ปะ ไป มันนั่งอย่างนั้นที่ไหนเรา โป๊หมดแล้วนะเสื้อนะฮะ โป๊หมดแล้วค่ะ ไปแล้ว โอเค bye bye ไม่ยืน ไม่ยืน ตกนะเนี่ย คนดื้อเนี่ยเขาเรียกคนดื้อ คนดื้อ เริ่มดื้อแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ฮะ ดื้อแล้วใช่ไหม ไปแล้วนะ ลงแล้วนะ บ๊ายบาย
ถ่ายรูป
อะไรคะคนเนี้ย มันโผล่มาจากไหนคะคนเนี้ยฟันยังไม่แปรงเลยไม่ใช่เหรอคะไหนดูดิคะ ไหนดูดิคะ
ทำเป็น
ไม่เอา ไม่เดไม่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 ปัด telephone ไม่ปัด telephone ไม่ปัด telephone อ่ะปิดแล้วบ๊ายบาย